ไปดูดาเลนนะ
ห้ามมองหน้าดารินนะไม่งั้นดารินใจดีสาบแช่ง
ดาเลนยิ้มใส่อะนะทำคุณใส่ใส่
ดารินยิ้มแข็ง
อัดยังอัดยัง
อ่านแล้วอ่านอ่านแล้ว
เออโอเคโอเคโอเค
ไม่กูอีกแล้วอ่ะ
ดาเลนดาเลน <laughs> มึงโดนดาเลนเล่นแน่ มึงโดนดาเลนเล่นแน่ดาเลนทำคุณใส่แล้วแหละยืนนิ่งทำคุณใส่แล้วเริ่มละเริ่มแล้ว ทำคุณใส่แล้วมึงโดนแน่ดาเลนมองหน้าจากด้านหลังน่ะมองจากด้านหลังแล้วน่ะเขาแค้นมึงน่ะ
บอก
แต่เขาก็เอาแบตเตอเลี่ยนไปไถหัวมึงเหมือนเขาอะ
เฮ้ยใจเย็นทำไมมันได้แต่กูอะ
หัวโล้น
ดารินมองแล้วมองแรงแล้วมองมาที่
มองแรงมากเลยดาเลนน่ะแม่งยิ้มใส่
มองมาที่ มองมาที่กูแล้ว
มึงโดนดาเลนเล่นแน่ตาต่อไปอะมาครับอุ้ยเหี้ยกูนั่งข้างดาเลนชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ my god เจม
ไม่ได้วะ นั่นมันไม่แฟร์มันเป็นโชคเว้ยเพื่อนเราไม่ได้แฮกอะไรเลย
เป็นโชคเราเราขอโทษนะดาเลนอย่าเลงเราเลย
โชคล้วนเลยเฮ้ยดาเลนจิม
ชิบหายแล้วชิบหาย
กูโดนนี่เลย กูโดนนี่เลยมาดูดู ดาเลนดาเลนลิงกูนะมาแล้วอีกแล้วอีกแล้วมาแล้ว
ชิบหายแล้วดาเลน
มันลิงกู
ก็ใจร้ายอะ
มันลิงกูอะอาถรรพ์มึงได้มึงได้มึงได้ แตกหนึ่ง
<laughs>
อีกแล้วเหรอ
ดาเลนนะอย่าเล่งดาเลนนะดาเลน
แตกหนึ่งโอ
ตานั่นแตกห้นึ่งใส่พี่สวย
ย
แฮชแท็กดาเลนชนะดาเลนแม่งมาแรงชิบหาย ดาเลนเราขอโทษดาเลน ดาเลนแม่งแรงชิบหายเลยกูโดนแน่เลย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอ้ยไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะ
ทำไมเขาไม่เล่นกูเหรอหรือว่าอะไร
ไม่โดน โดนด่าเลยอีกแล้วมึง
ดาเลนมาโอ้โหจอหน้าเออ
เฮ้ย ผู้หญิงได้วะ
ผู้หญิงว่าคุณอะไรเนี่ยโยมิ
จะน่ากลัว โยมิเอาเอากูเลย
โยมิเล่งมึงอะ
โอ้โหไม่วิดีโอคนเล็งกูอ่ะ กูโกรธนะกูโกรธ
มึงยิ้มแย้มไงสถานการณ์เขาไอ้ดิแต่ก็ว่าไม่ได้เพราะดาเลนก็ยิ้ม
หน้า เห็นไหม โอ้
อาถรรพ์ดาเลนวะ
อย่างอ่ะเออ
อาถรรพ์ดาเลนเดี๋ยวแก้แค้นให้อ่ะ อ้าวไม่ออกอีกโอ้
แฮชแท็กเชียร์ดาเลน
ออกที่กูอีกแก ว้าไม่ออกทีวะ
เบ้า ไม่ใส่กระสุนอ่ะเออ
ดาเลน
ได้เฮ้ยไม่ได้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 วะห
ดาเลน เอา ไม่ได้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 ผ่านแม่งยิงกูไอ้เหี้ย
ัวฟ้าได้
นั่นแดงหนึ่งดาเลนยัดตังยัดยัดยัดตังแบบยัดตังแบบ ดาเลนดัดฝากด้วยฝากด้วยฝากแก้แค้นอีหัวฟ้าดิ
เฮ้ยมันไอไอไอหัวฟ้ามันเล่นดาเลนนะ
ดาเลนดาเลนเอาเลยนั่นมันเลงดาเลน
ชิบหายดาเลนดาเลน่มาแล้วเอ้ยไว้ไว้
มึงโดนแน มึงโดนดาเลนเล่นแน่อีหัวฟ้า
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ดาเลนบอกกูจะไม่ทน
ดาเลนกดโกด ทำไมไม่ได้ปืนนะ
ดาเลนกดโกด
จริงใครก่อนวะน่ะ
ดาเลนเอาเลยเอาเลยเอาเลยเริ่มเลย
มีใครจะได้ขวดวะ
เชี่ยผู้หญิงแน่เลยเอาไม่ใช่คนนี้
ของบอลวะ อุ๊ยดาเลนโดนลุมวะ
นะมีแต่คนเลงดาเลนดาเลนเอาเลยเริ่มเลย
ชิบหายแล้ว เริ่มอาถรรพ์
อาถรรพ์ดาเลนละ
เปิดนี่ เปิดหาคี
เปิดฮาคิราชัน stop ใครพูด stop วะ
มันมีคนอยากให้ทีมเหรอหรืออะไร
Don't choose me
โอ้ย
ดาเลนนั่นจิบหายแล้วดาเลนดาเลน
ดาเลนดาเลน ดาเลนยิงมันเลยยิงเลยยิงเลย
ดาเลนเอาเลย เอาเลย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 
โอ้ย
โอ้กระสุนแม่งไม่ออกว่ะ
ใครได้ใส่กระสุนให้ดาเลนเอ้าดาเลนอ๋อไม่
เอ้าดาเลน